จริงๆแล้วจริงๆแล้วผมหมดหน้าที่ผมแล้วแต่ผมอยากยืนเป็นเพื่อนคุณคุณซีผมไม่อยากทิ้งคุณเป็นเดียว อยากอยู่กับคุณไงผมคิดถึงคุณไงคุณไปเที่ยวนานอ่ะ คุณไปเที่ยวนานผมก็คิดถึงคุณไง อะไรนะฮะ ผมไม่ผมทำแต่งานเลยผมไม่ได้เที่ยวเลยคุณซี เดี๋ยวกลับมาก็ทำแต่งานอ้าวต่อเลยครับเชิญท่านเชิญนะสีไทยก็ต่อเลยครับ เอาละฮะตอนนี้นะเราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้กลุ่มที่เจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ครบห้าสิบท่านเลย เออ ไหนฮะใครใครดูไพลอตข้ามฟ้ามากกว่าหนึ่งรอบครับขอเสียงหน่อยเร็ว แสดงว่าดูเกินอ่ะให้เมื่อกี้หนึ่งรอบใช่ไหมใครดูเกินห้ารอบขอเสียงหน่อยเร็ว อ่ะใครดูเกินสิบรอบขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห ดูเกินสิบรอบเหรอคุณดูคุณจะจดจำทำหนังสือชีวประวัติเหรอหรือยังไงคุณดูเอาละเอียดเลยเหรอ ใครดูมากกว่าสิบห้ารอบอ่ะ แสดงว่ายอดที่ดูกันเยอะๆเนี่ยแสดงว่าจากเหล่านี้แหละผมว่านะจากแฟนๆนะทุกท่านที่มาในวันนี้นะ อย่างที่เราทราบวันนี้นะไหนใครดูมากกว่า มากกว่าสามสิบรอบอ่ะ โอเคผมว่าคุณไม่ดูเรื่องอื่นละ ทุกคนไม่ดูเรื่องอื่นกันละรอดูไพลอตนี่ก็คือเต็มอิ่มนะเดี๋ยวรอดูเต็มนะ ส่วนวันนี้นะผมอยากรู้สักนิดหนึ่ง ในช่วงหกโมงเย็นนี้มีใครรอดูไลฟ์บ้างครับ รอดูไลฟ์ด้วยนะช่วงหกโมงเย็นนะฮะผมว่าพวกคุณรู้อยู่แล้วนะฮะว่าคุณจะต้องรอเจอใครนะครับนะรอดูด้วยนะหกโมงเย็นในวันนี้นะครับผมนะเออระหว่างนี้นะครับผมเชื่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมของเราในช่วงบ่าย ก็จะเป็นเจอคุณซีใช่ไหมเดี๋ยวคุณซีช่วงหกโมงเย็นเขาก็มีภารกิจเหมือนกัน เราก็ต้องไปนั่งรอดูคอยดูความน่ารักที่เกิดขึ้นในช่วงหกโมงเย็นแต่ว่าแฟนๆทุกคนก็อย่าลืมนะฮะว่าเขามาคนเดียวเขามาคนเดียวนะฮะดังนั้นให้กำลังใจเยอะๆคอมเมนต์เยอะๆกดหัวใจเยอะๆนะฮะเพราะว่า เราจะได้เห็นศิลปินที่เราชื่นชอบในช่วงหกโมงเย็นในวันนี้นะครับเนาะติดตามไลฟ์กันด้วยนะครับอ่ะเอาละฮะ นี่ตอนนี้ใกล้แล้วนะใกล้นะ โต๊ะที่ สุดท้ายแล้วเหรอ อ่าโอเค อ่าได้เลยนะฮะอยากอยากได้ท่าไหนนะ เตรียมท่าขึ้นมาเลยแต่ขอแค่อย่างขอแค่สองอย่างอย่างแรกคือไม่นำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอย่างที่สองคือไม่สัมผัสตัวเท่านั้นเอง นี่เป็นกิจกรรมที่ ได้ใกล้ชิดเนาะ ได้อยู่กับคุณซีเนาะวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงเวลาที่คุณซีลงไปพูดคุยเนี่ย อาจจะมีบางท่านได้พูดคุยเยอะพูดคุยน้อยผมผมถือว่า เป็นปล่อยให้เวลาไหลไปแล้วก็ทุกคนได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดกับคุณซีเนาะดังนั้นนะครับอาจจะมีมากน้อยหน่อยยังไงก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับนี่ เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้แฟนๆถ่ายรูปจนถึงโต๊ะที่แปดแล้วเหรอแปดเก้าอ๋อนี่เหลืออีกสองโต๊ะ โอเค เตรียมท่ามาเลยนะฮะสำหรับ เมื่อสักครู่นี้จะมีหนึ่งท่านที่เช็คแล้วแก้วกระจุยหน่อยเนาะยังเลอะอยู่ไหมหายเลอะแล้วนะหายเลอะแล้วนะโอเค สวยงามมากครับ เตรียมท่ามาเลยนะ ไหนในในในที่นี้ฮะใครมี La Roche-Posay มากกว่า มากกว่าสองขวดนะ มากกว่าสิบด้วยใช่ไหมเออต้องบอกว่าผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยสนับสนุน support นะครับคุณซื้อไปอ่ะคุณใช้ด้วยนะคุณใช้ด้วยนะอันนี้ขอขอขอให้ทุกท่านนะได้มีช่วงเวลาในการที่ ใช้แล้วบอกต่อเพราะว่าอะไรผมเชื่อและผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้แล้วเห็นผล มันดีจริงๆปัญหาเรื่องสิวผมพูดได้เลยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบางทีบทมันจะมาก็มาจะนอนน้อยนอนเยอะผมว่าบางทีก็อาจจะไม่เกี่ยวสิวชอบมาในช่วงเวลาที่เราจะต้องออกงานสำคัญสำคัญอะไรแบบเนี้ยดังนั้นนะครับ La Roche-Posay ช่วยคุณได้นะกับการที่จะเป็นแบบทั้งเซรั่มหรือเป็น Duo Plus M เป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ใช้คู่กันได้เลยหมดปัญหาเรื่องสิวป้องกันให้สิวไม่ขึ้นด้วยนะฮะรวมถึงถ้าขึ้นแล้วเนี่ยก็ทำให้สิวหายได้เร็วขึ้นด้วยนะครับดังนั้นก็แนะนำให้ใช้กันนะครับ ตอนนี้นะครับเหลืออีกเพียงแค่ สี่ท่านสุดท้าย สี่ท่านสุดท้ายเดี๋ยวเราจะส่งให้คุณซีได้พูดคุยกับแฟนๆเล็กน้อย เอาละครับผมถึงตรงนี้นะเดี๋ยวเราจบจากการถ่ายรูปเสร็จปุ๊บให้คุณซีเซ็น นะฮะเซ็นให้กับแฟนๆ ทั้งห้าสิบท่านเลยนะครับ โอเค เอาละครับคนสุดท้ายนะครับนั้นระหว่างนี้ครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ใน Samyan Mitrtown นะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยกับ La Roche-Posay EFFACLAR x ZeePruk ครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทุกท่านน่ารักมากเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับขอเสียงปรบมือเลยนะครับ ขอขอบคุณคุณซีมากๆนะครับที่วันนี้เนี่ยเขามาจากญี่ปุ่นแล้วก็มางานนี้ให้กับพวกเราได้มาเจอแฟนๆที่น่ารักแบบนี้เลยนะครับยังไงก็ อ๋อโอเคฮะกลับมาสู่ไทยนะฮะได้มามอบความสุขให้กับแฟนๆแบบนี้นะครับใครที่คิดถึงคุณซีนะครับติดตามคุณซีได้เลยนะครับรวมถึงอย่าลืมนะครับแบรนด์ La Roche-Posay เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักดีแล้วอย่าลืมนะครับซื้อไปก็ใช้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ครับสี่เดือนสี่สามารถช็อปออนไลน์ได้ฝากไว้ด้วยครับกับ La Roche-Posay Effaclar เซรั่มและ La Roche-Posay Effaclar Duo Plus M ครับสุดท้ายนี้ครับผมป๊อปปี้รัชวงศ์นพศรีครับต้องขอขอบพระคุณซนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ช่วยทำให้ฉันได้รู้บางอย่าง มาที่หัวใจ